สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับผมพบกับผมคำตามุนมณีนะครับในเช้าของวันอังคาร ที่ 3 สิงหา 2564 นะครับผมวันนี้ผมคำตามุนมณีจะพาเพื่อนๆมาทำการเพาะไข่หรือฟักไข่หอยปังนะครับ ด้วยแก้วพลาสติกนะครับผมด้วยแก้วพลาสติกเป็นแก้วน้ำปั่นหรือว่าแก้วกาแฟอะไรก็แล้วแต่ที่เรากินแล้วนะครับผมแก้วพลาสติก แต่ขอให้เป็นฝาโดมนะครับแก้วพร้อมฝานะครับฝาโดมนะครับฝาแบบนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็น ขวดก็ได้นะครับขวดพลาสติกตัดแบบนี้นะครับ ตัดแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น ขวดทดลองนะครับผม มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับผม อุปกรณ์ก็มีแก้วพร้อมฝาโดมนะครับแก้วพร้อมฝา 2 1แก้วพร้อมฝา 2ทิชชู่ครับผม 3สาหร่ายนะครับ 4ไข่หอยครับผม 5น้ำเปล่าสะอาดนะครับ 6สเปรย์ครับผมสเปรย์ฉีดน้ำพรมน้ำนี่แหละนะครับ 7กะละมังนะครับกะละมังไว้รอง ไข่นะครับไว้รองแก้วที่เราทำการเพาะแล้วนะครับผม แล้วก็ เอาไว้รองนะครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับผมวิธีทำก็ ง่ายมากง่ายนิดเดียวนะครับผม ขั้นตอนที่1นะครับ เอาแก้วมานะครับผมใส่น้ำลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ เกือบครึ่งนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่ไป เกือบครึ่งแก้วนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ คลิปนี้ไม่ต้องให้ไข่โดนน้ำนะครับคลิปก่อนนู้นผมให้ไข่โดนน้ำแต่คลิปนี้ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องให้ไข่โดนน้ำนะครับขั้นตอนต่อไปสาหร่ายครับลงไปนะครับผมใส่สาหร่ายลงไปนะครับ ขั้นตอนต่อไป ฝานะครับฝากลับด้านลงครับผม ครับฝากลับด้านลง ครับ ขั้นตอนต่อไป ใส่ทิชชู่ พันไข่นะครับ ไข่หอย นี่เป็นไข่เก่านะครับไข่เก่า พันนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ว่าทำวันไหนวันไหนนะครับแล้วก็จะพาเพื่อนๆมาติดตามอีกทีนะครับผม อันนี้เป็นไข่เก่านะครับ ผมจะเอามาทดลองมีไข่เก่าแล้วก็ไข่ใหม่นะครับทำให้เพื่อนๆได้เห็นไปเลยนะครับ ผมใช้เป็นทิชชู่2แผ่นนะครับพันห่อหุ้มนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จนะครับ จากนั้นก็วางลงไปเลยนะครับผม วางลงไปนะครับ จากนั้นพรมน้ำครับ หลังจากที่เราพรมน้ำเสร็จแล้วนะครับ ให้เอาทิชชู่มาคลุมนะครับผม ทิชชู่มาคลุมทิชชู่แผ่นยาวๆอย่างนี้พับครึ่งก็ได้นะครับ พับครึ่งนะครับ แล้วก็ปิดคลุมนะครับผม ปิดคลุมแบบนี้ครับผม นะครับ จากนั้นก็พรมน้ำนะครับผมจากนั้นก็พรมน้ำให้ชื้นเลยนะครับ จากนั้นก็พรมน้ำให้ชื้นพอพรมน้ำชื้นเสร็จเรียบร้อยก็ เอาไปใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับแบบนี้เลยนะครับตามตัวอย่างเลยนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ ใส่น้ำในภาชนะนี้นะครับเพื่อป้องกันมดหรือแมลงนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับผม วิธีนี้นะครับผมไม่ต้องพรมน้ำบ่อยนะครับให้สังเกตจากทิชชู่นะครับถ้าทิชชู่เราเริ่มแห้งหรือว่า เริ่มหมาดมากนะครับก็ให้พรมให้ชื้นนะครับผม ให้ชื้นนะครับไม่ใช่แฉะนะครับให้ชื้นนะครับผม วันนี้ผมก็มีตัวอย่างนะครับ มาให้เพื่อนๆดูนะครับผม อันนี้ผมเพาะไปแล้วเนาะเพาะไป วันที่ เนี่ยนะครับ ผมเพาะไปวันที่ มันกลับด้านนะครับผมเพาะไปวันที่27กรกฎาคมนะครับ2564นะครับผมนั่นมันก็จะมีตัวมันนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเป็นตัวนะครับ ก็จะมีเป็นตัวนะครับผม ก็จะมีไข่ใหม่ไข่เก่านะครับผมถ้าเป็นไข่เก่าเขาก็จะฟักเป็นตัวเร็วแบบนี้นะครับถ้าเป็นไข่ใหม่เขาก็จะช้าหน่อยนะครับ
หน้าดำ
เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับผม
ไปไหน บอก เอาพวกบอกให้มาคอยเช็ด
นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันดึงๆครับเนี่ยมันดึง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 มันนิ่มๆนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยมันดึงๆมันนิ่มๆนะครับ เขากำลังจะฟักเป็นตัวครับผม อันนี้เป็นไข่เก่านะครับ ก็27 27 28 29 30 31 1 2 3ก็ประมาณ7วันนะครับ7วันนี้นะครับ ก็มีเป็นตัวบ้างแล้วนะครับผม ขออนุญาตวางก่อนนะครับ เอาที่เดิมนะครับ อันนี้ก็น่าจะ อันนี้ก็เป็นไข่ ดูจากสภาพก็จะเป็นไข่ใหม่นะครับ ไข่ใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะมองเห็นได้ว่า มันเหมือนน้ำขุ่นๆอยู่ข้างในนะครับผมเป็นน้ำขุ่นๆเราจะเริ่มมองเห็นรอยแตกรอยร้าวนะครับผม1อาทิตย์นะ ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเขาก็จะ พอเขาค้ำมากกว่านี้เขาก็จะฟักเป็นตัวนะครับผม โอเคครับผม นี่ครับอย่างเช่นรังนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ เนี่ยอย่างเช่นรังนี้พอเขาฟักเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเขาก็จะเดินลงไปในขวด ก็จะมีบางตัวที่เดินออกมาข้างนอกนะครับผม ที่เห็นอยู่นี่คือเขาอยู่ข้างในนะครับ เขาอยู่ข้างในขวดนะครับผม รังนี้น่าจะเป็นรังเก่าครับฟักเร็วนะครับ ฟักจะหมดแล้วนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาฟักจะหมดแล้วครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผม เสร็จเรียบร้อยวิธีการฟักไข่หอยปังง่ายมากครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ผมคำตามูลมณีอยากจะขอให้เพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรอรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ในครั้งหน้าที่ผมจะทำลงไปนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจนะครับเล็กๆน้อยๆให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปครั้งต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าหากเพื่อนๆท่านไหนทำแล้วนะครับ ไม่เข้าใจนะครับผม ให้ โทรมาสอบถามผมได้นะครับ หรือว่า ทำแล้วไม่เข้าใจโทรมาสอบถามได้หรือสนใจไข่หอยปังโทรมาสอบถามได้ สนใจพ่อแม่พันธุ์โทรมาสอบถามได้ครับผมพูดง่ายๆคือปรึกษาได้นะครับผมโทรมาได้ที่เบอร์ 063-753-7766 หรือจะแอดเฟซผมมาก็ได้นะครับ Facebook ผมคำตามูลมณีนะครับเป็นภาษาไทยนะครับผม ท้ายนี้ผมคำตามูลมณีขอลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ